สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่อง บินพลเจริญอีกแล้วเด้อมื้อนี้สิมาเบิ่งวิถีชีวิตของ ประชาชนไทบ้านหาดดอนคูนเฮาเด้อหาปลาแคมทอกแคมทางนี่แหละช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะ น้ำก็ขึ้นหลายพี่น้องนี่บรรยากาศก็ดีหลายฝนหากระตกเช้านี่ นี่นะ
เนี่ยใครก็มาเตะมันได้เนาะบิน
นี่
คนละอันไว้ตุ้ย ไปถ่ายทั้งอุ่นมันจะ
นี่เคินนี่
เอาป่ามาถกเดี๋ยวมาใส่
นี่ต้องได้เอาปลามาทกใส่ก้อนเด้อตัวนี้เด้อนี่
ของแม่แบ่งได้หลาย
คือว่าประมาณลำยองอ่ะ
โอ้ยเอา
สองฝาทางเลยนี่นี่บรรยากาศงาม เป็นยกแล้วบ่ดานนี่ บ่ทันได้วะ นี่ป่า เอาแต่เท้าอ่ะนี่ อันนี้ก็ได้ดีด้วยกันเนาะ ปลาขาวเนาะสลายโอ้ได้หอดลูกปลาคอฮะ นี่ยกแล้ว นี่ ม่านอยู่นี่ ไม่ได้ถ้วยมาตักเนาะ มีถ้วยมาตักไข่ก็ เอาแต่เท้าอันนี้ก็ โอ้ตกตรงนี้ ยกแล้วก็ลงคือเก่า ว่าสิไปซ่องเบิ่งส่วนมันเด้ ยันไปบ่ได้ดอกน้ำ น้ำไหล แม่น แล้วทางผีม่านเด้อทางผีนี่ทางผีจ้อยมับที่ย้ายบอนแล้วนี่
น้องฮักของของแม่
น้ำอะฮะ
เอาให้ซอยบ่
ของอีสานไม่ใช่
นี่
โอ้ยอีโอ๊ต
ทางผีสนามฮันเด้สนาม น้ำกวางเด้อบัวจักม่าน นี่อันนี้คือทางไปพักเบือกเด้อตัวนี้ ไปสิไปสวนมันเนาะแล้วก็สวนมาเบิ่งบรรยากาศ มาเฮียนประชาชน แล้วก็คนหูจักตึกกระดุ้งแล้วก็แวะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ น้ำก็ขึ้นหลายแหงพี่น้องเราสิไปสวนมันจักไปได้บ่ได้หรือบ่ฮู้แหละ แต่ว่าอากาศนี่ ดีเนาะตามเขตชนบทบ้านนอกเฮานี่ก็อากาศยังดีอยู่ หายใจก็สะดวกสบาย นี่น้ำขึ้นหลายแหงนี่ นี่ย้ายบอนแล้วก็มาเลยหั่นนะ บรรยากาศดี โอ้ยปุกปกก็ได้ นี่ นั่นเปลี่ยนบอนเลยเด้ออยู่นี่บ่มานพุ่นว่ะ ไปเปลี่ยนบอนได้เลยได้โตหนึงได้หลายขนาด
ถ่ายบ้านแม่อู้ขับอยู่
เมื่อวานได้หลายเนาะ
อืม
นี่อันนี้ก็ทางสัญจรของพ่อแม่ประชาชน สะดวกสบายเนาะ มีโอกาสก็มาแวะลิ้นมายามได้ จอยเม็บบัดนี้
จ้า เนี่ยมืดแห้ง
สมัยตอนเป็นสาวนี่ก็เบอร์หนึ่งของบ้านเด้อเพิ่นว่า เอาแหละไปเจอเดี๋ยวชวนมันเลย นี่สบายดีทุกคน มาฮอดสวนมันเลยเด้อนี่นี่ สิมาให้เบิ่งเขาน้อยหนึงก่อน อันนี้จะเป็นเขาเด้อภาษาไทยบ้านเราก็เอิ้นเขาให้เด้อให้ดินไทย เพราะว่าก่อนเขาสินำเขาใส่เขาเอารถไถมาไถ เขาก็เอิ้นตามชื่อเลยว่าเป็นให้ดินไทย นี่ไปเบิ่งสวนมันเนาะบัดนี้ สวนมันกับแคมทางเด้อพี่น้อง นี่งามแห้งพี่น้อง งามเขียวเสียทีแนวเดียวพี่น้อง น้ำขึ้นสร้างความเสียหาย จักน้อยน้ำลดเนี่ยกะ ใบมันเขาจะเหลืองเนาะถ้ามันขึ้นท่วมดนนะ นี่โอ้เสียดายแห้งพี่น้อง นี่ สิมาให้เบิ่งน้ำท่วม ที่จริงมันเป็นทางเด้อตัวนี้เด้อแต่ก่อนมันเป็นทางแต่ว่า มันอยู่ต่ำนะ น้ำก็ขึ้นห้วยแล้วก็มัน ขึ้นมาท่วมทางเลยนี่ เข้าก็ท่วมเด้อพี่น้องแต่เข้าจะบ่เป็นหยังเพราะว่ามันบ่ได้ท่วมฮอดยอดมันเด้ มันนี่ติเสียหายหลายพี่น้องนี่ เสียดายพี่น้องนี่แต่ว่าเอามองมาใส่ตามอันนี้มัน ปลาน้อยได้กินเนาะพี่น้อง ตามภาษาบ้านนอกอันนี้ ยังมีปูปลาหลายนี่ เบิ่ง นี่โอ้พิลึกหลายพี่น้องหญ้าแท้ก็บ่หลายเนาะนี่ มันงามมันนะ มีแต่ ใหญ่ดีมันนะแต่น้ำนี่พี่น้อง อันตรายหลายปีนี้ น้ำก็ไหลแห้งเด้อนี่ เห็นไหมพี่น้อง ตัวนั้นเริ่มตายแล้วนี่พี่น้องเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเด้อ นี่ ตัวนี้จะเริ่มเป็นยอดเหลืองละใบเหลืองก็ละ น้ำก็ไหลแห้งพี่น้องเดี๋ยวมาให้เบิ่งน้ำเด้อ น้ำไหล แป๊บเดียวนี่ น้ำไหลแห้งพี่น้อง อันนี้คูมันเนาะตัวนี้ตัวน้ำตัวนี้ ก่อนที่ปลูกเอาก็เอารถไถมาไถเอฟคูเนาะ พี่ลึกพี่น้องปีนี้นะ มันงามพี่น้องริบหัวเลยนี่นะ นี่ มันนะ งามสุดๆเลยมันนะ แต่ว่าเอ็ดเดียวใดภัยธรรมชาติพี่น้องตัวนี้ น้ำไหลมีแต่เอาใส่มาใส่เนาะใส่แต่ละว่างแต่ละว่าง คือสิได้ปลาอยู่ เสียดายหลายพี่น้องปีนี้ น้ำท่วม น้ำไหลแห้งพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง เบิ่งน้ำไหล โอ้พี่น้องเอ้ยลงทุนก็หลายภัยธรรมชาติก็มาลงโทษอีกบัดนี้นะนี่ บนใดก็คือกันเมิดพี่น้องพูนแนมไปพูน น้ำนะ ภัยธรรมชาติก็ เป็นสิ่งที่ห้ามบ่ได้นะพี่น้องกะบดก็ มีแต่ทำใจละนี่ อี น้ำนะ สุดๆเลยพี่น้อง แต่ว่ามันเขางามแท้นะ หัวก็ใหญ่ดีนี่มันสูง กายหัวไป ได้อยู่ สองเมตรปลายพุ่นละต้นมันเดี๋ยวนี้ เพื่อมันจะเป็น ลกเป็น เก็บผลผลิตกะ เดือนสามเดือนสี่พุ่นแหละพี่น้อง น้ำท่วมเด้อนี่ บูเอ็ดได้แล้วพี่น้อง แต่นะเป็นเรื่องน่าเศร้าแหละ บูเอ็ดเราได้ได้แต่ทำใจ ภัยธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดเนาะพี่น้อง แถวนี้มันจะน้อยน้อย มันยังบ่งามแถวนี้นะพี่น้อง แต่ว่าแนมแถวนี้จะบ่งามปานใดแต่ว่าก็ เทียบใส่ของคนอื่นก็ถือว่างามแล้ว แต่ว่าพูด งามพี่น้อง เป็นเรื่องน่าเศร้าพี่น้องแต่ก็ได้แต่ทำใจ เป็นภัยธรรมชาติเนาะ อ่ะเด้อสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ได้เด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตามแน่ เป็นช่องใหม่ และเราจะ เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งตลอด เอาขอขอบใจ บ๊ายบาย